คนเป็นภูมิแพ้ทานนมวัวเหมาะไหมคะ
โอเคคุณสายฝน
ค่ะด้านภูมิแพ้ค่ะ
คุณสายฝนคนเป็นภูมิแพ้กินนมวัวมาได้เลยเจ้า เพราะว่านมวัวนี่กระตุ้นภูมิแพ้มาก บางคนนี่ไม่รู้นะคะ เพราะว่า คือถ้ายังเป็นลักษณะมีน้ำมูกอยู่ตลอดเวลานะคะ แล้วพอมีน้ำมูกไม่พอนะ มีเสลดตรงคอ แล้วเวลากินของเย็นๆแข็งๆ น้ำเย็นหรือว่าน้ำชานมชาเขียวที่มีนมผสมอะค่ะ แล้วอยู่ๆกินแล้วมีเสลดขึ้นอะแสดงว่า มีการต้านออกมานะคะเขาเรียกว่าการต้านของการต้านนมวัวกับการต้านของฤทธิ์เย็นนะคะ เพราะว่าสารคัดหลั่งพวกนี้ก็คือเสมหะพวกนี้ค่ะ เวลาพี่กินของเย็นๆหรือว่านมวัวเข้าไปอะค่ะ ยิ่งเป็นชานมชาเขียวที่มีน้ำแข็งเนาะ ความเย็นมันจะเข้าไปในหลอดอาหารนะคะ ผ่านตรงช่องเนี้ยมันกระทบปอดด้วย กระเพาะกระทบลำไส้เรากระทบกระเพาะด้วยทำให้กระเพาะเราเย็น หลอดอาหารเราเย็นนะคะ ปอดเราเย็น พอปอดเย็นปุ๊บ พอกินน้ำเย็นเข้าไปปุ๊บ พวกนี้ค่ะ มันจะคลายออกมานะคะ เสมหะมันจะคลายหรือออกมาเพื่อเคลือบอวัยวะภายในให้มันไม่โดนกระทบเนาะ เพราะดังนั้นเนี่ยคนที่กินน้ำเย็นน้ำแข็งนะคะ พวกนี้เยอะเสมหะก็จะออกเยอะนะคะ เป็นน้ำมูกน้ำลายไหลออกเยอะ ดังนั้นเนี่ยคุณสายฝนถามว่า นมวัวเนี่ยมันกระตุ้นไหมแน่นอนค่ะ ถ้าใครเป็นน้ำมูกบ่อยๆ เป็นภูมิแพ้บ่อยๆ อย่างคุณแอมเหมือนกันเนี่ยต้องลดนมวัวเลย คือกินได้บ้างนานๆ